ถึงแม้ว่า learning designer ค่ะ หรือว่านักออกแบบการเรียนรู้นะคะ จะดูเหมือนเป็นคำที่ใหม่เป็นอาชีพใหม่ที่เรานำมาพูดกันในรายการโต้คลื่นอนาคต แต่ว่าจริง ๆ แล้วค่ะ ก็มีคนบางกลุ่มที่ต้องเรียกว่าเป็นผู้มาก่อนการ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยออกแบบกระบวนการเรียนรู้ ผ่านรูปแบบการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อสอดคล้องแล้วก็ตอบสนองต่อโจทย์ความต้องการทางภาครัฐ แล้วก็เอกชน ในรูปแบบของการตีความเป็นภาพ การถอดบทเรียน หรือแม้กระทั่งการเสริมทักษะต่างๆนะคะ หรือถ้าเราให้โจทย์เขาไปค่ะ เขาก็สามารถออกแบบกระบวนการเรียนรู้ เพื่อตอบสนองกับเป้าหมายให้ดีมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนั่นเองค่ะ
จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าหลักๆก็คือ learning design นี่ก็คือถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือนักออกแบบกระบวนการเรียนรู้เนอะคนหนึ่งคนมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยเวลาเราจะเก่งขึ้นหรือเวลาเราจะเรียนรู้อะไรเนี่ยเราเรียนรู้เพื่อทำให้เราเปลี่ยนจากคนคนหนึ่งเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วกันพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำถ้าอธิบายง่ายๆก็คือเรามาลองดูว่าการที่จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งให้เก่งขึ้นในมุมต่างๆในแง่มุมต่างๆเรามีกระบวนการในการทำมันยังไงบ้างในมุมการศึกษาเรามักจะมองข้ามหลายๆครั้งเรียกว่าเรามักจะมองข้ามตัว part ที่เป็นกระบวนการไปซึ่งจริงๆแล้วตัวกระบวนการเป็น part ที่สำคัญพอๆกันกับขั้นตอนในการวัดผลส่วนใหญ่เรามักจะไปโฟกัสที่ที่การวัดผลว่าคนคนหนึ่งเป็นยังไงแต่ว่ากระบวนการกว่าจะได้มาตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเยอะมากใช่
อืม ซึ่งกระบวนการมันคือการสอนหรือเปล่าอะ
เรามักจะคิดว่าแบบการสอนการกับการศึกษา สิ่งที่มันทำก็คือเราควรจะต้องถ่ายทอดความรู้บางอย่างให้กับนักเรียน จริงๆ หลาย ๆ ที่ก็คือใช้การยัดความรู้
อืมอืมให้ให้ไปหมดเลยอะ
ให้ให้อย่างเดียว เป็นการพูดและคาดหวังว่าการเรียนรู้มันจะเกิด เราคิดว่าการแค่พูดให้เด็กฟังนะครับการเรียนรู้มันจะเกิดในตัวเด็กเยอะมาก
อืม
แต่จริงๆถามว่าการเรียนรู้มันจะเกิดขึ้นไหมมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ ถ้าเขาไม่ฟังเขาไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆต้องต้องบอกว่าเรามักจะสับสนคำว่าการเรียนรู้กับความรู้
อ่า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 
เพราะว่าอย่างอย่างในห้องเรียนอย่างเงี้ยภาพที่เรามักจะเป็นภาพจำคือครูอยู่ข้างหน้าห้องเราก็สอนถูกไหมอันนั้นนะคือการให้ความรู้มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะนั้นถ้าสมมติจะแบ่งกระบวนการเรียนรู้ของคนคนหนึ่งออกมาแบบวิธีการที่ใช้เราก็จะแตกออกมาเป็นประมาณสามอย่างเรานิยามว่าความเก่งมันคือการที่ต้องมีส่วนผสมของทั้งความรู้ทักษะแล้วก็ชุดของความคิดจริงๆก็คือ
อืม ค่ะ
skill knowledge แล้วก็ mindset ในห้องเรียนเนี่ยปกติเวลาภาพจำของเราคือครูที่อยู่หน้าห้องแล้วมาสอนหรือมาเล่าความรู้ให้เราฟังอันนั้นแค่ part เดียวคือหนึ่งแค่หนึ่งในสามยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติเราบอกว่าเราอยากจะขี่จักรยาน
ค่ะ
หรืออยากจะขับรถการที่เรามีความรู้ก็คือเรารู้ว่าต้องเอาเท้าไปเหยียบตรงนี้นะคันเร่งคืออะไรเบรกคืออะไรต้องหมุนพวงมาลัยเอาไว้ทำอะไรไอ้พวกนั้นคือรู้เป็นความรู้กฎจราจรเจอไฟแดงต้องหยุดเจอไฟเขียวต้องไปอันนี้ความรู้แต่การที่เรารู้สิ่งเหล่านั้นแค่นั้นไม่ได้แปลว่าเราสามารถขับรถเป็นเราต้องฝึกด้วยเราต้องลงไปขับจริงๆมีชั่วโมงขับถูกไหมครับแม้แต่นักบินก็ยังมีชั่วโมงบินอันนั้นคือ
อืม อืม ใช่ อืม
part ที่เป็น skill หรือเป็นทักษะ
อืม
อันที่สามเป็นเรื่องของมุมมองความคิดไอ้มุมมองความคิดเนี่ยมันจะต้องใช้การหล่อหลอมแล้วก็ประสบการณ์มันไม่ใช่แค่ว่าเราบอกว่าสมมุติบอกว่าเมาไม่ขับใครก็พูดได้ว่าเมาไม่ขับแต่การที่คนคนหนึ่งจะมีมุมมองนั้นแล้วเมาไม่ขับจริงๆอ่ะอันนั้นต้องใช้ประสบการณ์ในการอาจจะต้องเป็นคนที่เคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วด้วยซ้ำถึงจะเกิด mindset change จริงๆแล้วทำให้เขากลายเป็นนักขับรถที่ดีได้มันต้องมีทั้งสามอย่างผสมกันเรามักจะโฟกัสในห้องเรียนแค่
อืม
part ที่เป็นความรู้แต่ไม่ได้ให้ฝึกไม่ได้เปลี่ยนมุมมอง
โอ้โหชัดเจน ชัดเจนมากอะไรที่เกิดขึ้นที่นี่บ้างคะกิจกรรมแบบไหนที่เกิดขึ้นที่นี่
มันเริ่มจากเวิร์กช็อปเนาะเรากลับไปจัดเวิร์กช็อปในการสอนความรู้ธุรกิจ ความเป็นผู้ประกอบการให้กับเด็กๆมัธยมเนี่ยครับน้องๆ feedback กลับมาว่าชอบมากเลยทำไมมันไม่มีแบบนี้ในที่โรงเรียน แล้วก็อยากให้โรงเรียนแบบอยากให้เพื่อนๆที่โรงเรียนอื่นนะมีโอกาสได้เรียนแบบนี้บ้างเนาะเราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีให้มันสามารถแบบสเกลต่อยอดไปหาโรงเรียนเด็กโรงเรียนอื่นได้
อืม แล้วกิจกรรมที่เกิดขึ้นยังอยู่ที่ในพื้นที่ตรงนี้หรือว่าเราก็ยังไปตามโรงเรียนต่าง
เราไปตามโรงเรียนต่างๆด้วย ก็จะแล้วแต่ว่าทางโรงเรียนหรือทางแต่ละที่ที่ request เรามาอยากให้เราไปยังไง มันก็จะมีทาง part ที่เราไปสอนที่เขาด้วย แต่ว่าถ้าเป็นไปได้หลายๆครั้งเนี่ยเขาก็จะอยากจะอยากจะกลับมาที่นี่ เพราะว่าด้วยสถานที่ด้วยสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยที่นี่เราออกแบบมาเพื่อมันเหมาะกับการเรียนรู้มากจริง ๆ ตอนสร้างที่นี่โจทย์ของเราคือทำยังไงให้ที่นี่มันสามารถที่จะส่งกระบวนการเรียนรู้เนี่ยออกมาได้ครบทั้งสามตัวมากที่สุด
เราจัดเวิร์กช็อปให้กับน้องๆมัธยม สิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือเรา test หลายรอบมาก รอบไหนที่มีเราเลือก co-working space ที่มีแสง เด็กๆเขาจะ energy เยอะเป็นพิเศษเนี่ยครับ
ๆอ๋อ
เราก็เอา learning ที่เกิดขึ้นมาครับมาแล้วลองดูตัวว่าตอนที่จะมาหาที่เนี่ยครับ เราก็หาว่าเราอยากมี space ของตัวเองที่ไหนที่มีแสงบ้าง เราก็ตามหาทั่วกรุงเทพมหานครเลย
อืม
space ที่ขนาดประมาณร้อยกว่าตารางเมตรเนาะที่สามารถทำให้เด็กเข้ามาเรียนได้ แล้วก็มาวิ่งเล่นได้ ถ้ามาได้มา observe class เราจะเห็นว่าน้องๆจะไม่ค่อยอยู่กับที่ จะต้องวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยครับ โจทย์แรกของเราก็คือแสง โจทย์ถัดไปก็คือเราทำเรื่อง skill เนาะ skill แบ่งง่ายๆเป็น thinking กับ doing เนี่ยครับ เราก็เอา skill ที่อยากให้เด็กๆเกิดอะครับ มาตีเป็นโจทย์ thinking space แบบไหนที่สามารถทำให้น้องๆ สามารถมีความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้นสามารถมีพื้นที่เขามีไอเดียอะไรออกมา
อืม
เขาสามารถไปจดได้เลย space แบบไหนที่เขาสามารถ doing ทำงานร่วมกับเพื่อนเป็นกลุ่มได้มากขึ้นเนี่ยครับ ก็จะเป็น space เราก็เลือกโต๊ะที่มันสามารถ move ไป move มาได้
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ location หรือทำเล
ค่ะ
คือเราเราเรามองว่ามันจะต้องเป็นที่ที่เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงได้
อืม
เดินทางสะดวก รวมถึง mood and tone แล้วก็สี ถ้ามองไปรอบๆจะสังเกตเห็นว่ามันมีอะไรให้มันกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์นะเนอะมีทั้งสภาพของห้องเรียนที่ปรับแสงได้เปลี่ยนได้มีม่าน แล้วก็มีstadium ด้านหลังที่สามารถเปลี่ยนเป็นเวทีได้เลย เปลี่ยนเป็น skill ที่ get เป็นการพูดเป็นการ doing ได้เลยทันที มีเลเวลมีระดับชั้นแม้แม้แต่ตัวกำแพงอย่างเงี้ยก็มีตัว dot ที่เราวางไว้เนี่ยก็สามารถเอาอะไรมาปักไว้ได้
ตัวหนังสือตัว
หรือตัวอักษรได้เพื่อทำให้มันเกิดการวางหรือแปะ หรือเอาอะไรไปวางเลไว้ เพื่อทำให้กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้ พวกนั้นนะก็เป็นสิ่งที่ประกอบกันที่ออกมาเป็น thinking กับ doing แบบที่คุณแม็กบอก การเรียนรู้มันคือสิ่งที่อยู่กับมนุษย์มาตั้งแต่มนุษย์เกิดแล้ว เพียงแต่ว่าเรารู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองว่าเราเรียนรู้อยู่ผมยกตัวอย่างเช่นสมมติแม้แต่เด็กตัวเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นมาปุ๊บการที่เขาเล่นของเล่นอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยหรือการที่เขาไปไปสนามเด็กเล่น
ค่ะ
แล้วเขาหกล้มเขาเล่นชิงช้าแล้วเขาล้มอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันก็คือ learning อย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าคนมักจะไม่ค่อยสนใจว่าสิ่งเหล่านั้นคือการเรียนรู้ คนมักจะติดภาพว่าการเรียนรู้ต้องอยู่ในโรงเรียน หรืออยู่ในห้องเรียนคือการเรียนรู้ ซึ่งจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเด็กคนหนึ่งการที่เขาเล่นแล้วการที่เขานั่งชิงช้าเขาโหนชิงช้าเขาล้มจากชิงช้าลงมาตกลงมาบนทรายอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาเรียนรู้เขาก็ได้เรียนรู้หลายอย่างละการล้มแล้วลุกหรือแม้แต่กระทั่งการอยู่บนชิงช้าแล้วรู้ว่าอ๋อถ้าใส่แรงลงไปจะต้องโหนไปข้างหน้านั่นคือการเรียนรู้ของสมองมนุษย์เป็นปกติ
อืม
แม้แต่ตัวเกมหรือการเล่นเกมต่างๆ ก็คือการเรียนรู้แบบหนึ่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคือการเรียนรู้แค่นั้นเอง
อืม
เราเรียนรู้จากประสบการณ์ ประสบการณ์ทำให้เกิดการเรียนรู้เนาะ โจทย์ที่เราเอามาตั้งในฐานะ learning designer อะครับ เราก็มาตั้งว่า แล้วถ้าเราออกแบบประสบการณ์นี้ได้ล่ะ การเรียนรู้ใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคนเรียนได้เช่นกัน
ที่เราทำที่ BASE Playhouse เราตั้งทั้งหมด สาม โจทย์ เรามักจะเทอมกันว่าเราอยากได้การเรียนรู้ที่เซ็กซี่
อืมอืม
คำว่าเซ็กซี่ที่นี้คือเราอยากได้การเรียนรู้ที่เรียนแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้เรียน แต่มันคือการเรียนรู้ อันนั้นนั่นคือโจทย์เราเราเรามองว่าจะทำยังไง อย่างแรกคือทำยังไงให้สามารถการเรียนรู้นั้นมีประสิทธิภาพครบทั้ง สาม องค์ประกอบอย่างที่บอก knowledge skill และ mindset สมมุติจะทำให้คนนี้เก่งขึ้นในมุมนี้
ค่ะ
มี สาม องค์ประกอบนี้ยังไงบ้าง และจะสร้างยังไง เพราะ สาม อย่างนี้บิวไม่เหมือนกัน อันนี้คือพอยโจทย์แรกคือความมีประสิทธิภาพของการเรียนรู้ อันที่ สอง คือเป็นเรื่องของความสนุก อันนี้เป็นโจทย์หลักของ BASE Playhouse เลย เรามองว่าการเรียนรู้ที่ดีต้องสนุก เพราะความสนุกมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ ซึ่งสิ่งนี้เราไม่ค่อยเห็นเนอะในโรงเรียน
มันไม่ค่อยสนุกเพราะว่ามันเพราะมันมีการวัดผลแบบหนึ่งหรือเปล่า
ใช่และแล้วนอกจากการวัดผลมันมีเรื่องของกระบวนการที่ใช้ในห้องเรียนด้วยอันที่
อ่าใช่
สาม ก็คือจะเป็นเรื่องของการร่นระยะเวลาการเรียนรู้ให้สามารถเกิดขึ้นได้ทั้ง สาม อย่างอย่างรวดเร็ว เราเรียกสิ่งอันที่สามเนี้ยว่า simulation based learning คือการเรียนรู้ผ่านการจำลองประสบการณ์ขึ้นมา
อืม
และจำลองให้มันอยู่ในสภาวะที่ risk free หรือไม่เสี่ยง ให้เขาเรียนรู้ได้โดยที่เขาไม่เสี่ยง แต่เกิดการเรียนรู้จริงๆมันออกไปทำหนึ่งปี
ซึ่งนั่นหมายความว่าที่เราทำกันอยู่หรือว่าที่ออกแบบกันอยู่มันครบทั้งสามองค์ประกอบ
ถูกต้องถูกต้องครับ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไม Space ต้องกว้าง ต้องมีที่ให้วิ่งเล่น ต้องมีการให้ hands on เพราะ part นั่นคือ part ของ skill ที่มักจะขาดไป
ไม่ได้กำลังอู้งานนะคะ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังทดลองเครื่องมือค่ะ ที่ออกแบบโดยนักออกแบบการเรียนรู้ และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเขานะคะ หรือบอร์ดเกมนั่นเอง แต่ว่างงไหมคะว่าทำไมเกมถึงมาเกี่ยวข้องกับกระบวนการเรียนรู้โดยตรง หรือจริงๆแล้วกระบวนการเรียนรู้เนี่ยคืออะไรกันแน่แล้วเขาทำงานยังไง
ความพิเศษคือทุกๆ สิ่งที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้ถูกออกแบบมาเพื่อขับ skill ที่เป็น skill เป้าหมายแล้วกัน ที่อยากจะให้ฝึกและอยากจะให้วัดได้อยู่ในนี้ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมเก่าแก่ที่สุด เป็นเกมแรกตั้งแต่คลาสแรกเลยที่เราสร้างขึ้นมา มันคือ Business Simulation Game
อืม
หรือเกมจำลองธุรกิจเสมือนจริง จุดประสงค์เกมนี้เลยก็คือจำลองสภาพของการทำธุรกิจเนี่ยที่เราควรจะต้องออกไปล้มลุกเองลงทุนเองเจ็บเอง หก เดือน หนึ่ง ปีเนี่ยให้มันเหลือแค่ สาม ชั่วโมงถึง หนึ่ง วัน แล้วคนเล่นเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาแล้ว สวมหมวกเหมือนเป็นนักธุรกิจจริง ๆ เลย แล้วก็ได้ลองตัดสินใจในแง่มุมต่างๆ มันจะเป็น Marketing Finance เรื่องคนเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เรื่องการลงทุน เรื่องการแบบจัดการวัตถุดิบจัดการสินค้าทุกอย่างเลย ให้อยู่ในระบบ Simulation ที่ไม่เสี่ยง แล้วเขาสามารถเล่นแล้วตัดสินใจได้เลย เห็นผลแบบ real time ว่าการตัดสินใจในแต่ละรอบของเขาอะมันกำไรหรือมันขาดทุนเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะเรียนรู้อย่างทันทีเลยทุกครั้งที่ได้ report กลับมาว่าเขาผิดพลาดตรงไหน แล้วเขาควรจะแก้ผลของการตัดสินใจของเขาในรอบต่อไปยังไงทำให้เกิดการ learning อย่างรวดเร็ว ดูเผินๆแล้วทุกอย่างคือจะเหมือนองค์ประกอบของบอร์ดเกมทั่วไป เหมือนเลยใช่ไหมครับ
โอ้
เหมือนเลย
เหมือนเลยเหมือนอันนี้กำลังแจกการ์ดมากำลังจะเล่นเกมเลย
ใช่แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเบื้องหลังของแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นโทเค็นอันนี้ หรือว่าเป็นโทเค็นอันนี้หรือการ์ดใบนี้เนี่ย
อืม
ถูกดีไซน์มาเพื่อให้มี mechanic บางอย่างที่สามารถส่งกลับไปที่ skill ที่ต้องการจะให้เกิดได้ แล้วเมื่อเล่นจบทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้จะต้องถูก capture กลับไปแล้ววัดกลับไปเป็น scoring ของ skill ได้
ซึ่ง skill ที่พูดถึงเรากำลังพูดถึง soft skill
Soft skill
soft skill เป็นหลัก
โหมันดู abstract จริงๆด้วยหมายถึงว่าเรากำลังจับความ
ใช่
abstract สุดๆแล้วที่จับต้องไม่ได้ให้จับต้องได้
ให้มันถูกต้องให้จับต้องได้ถูกต้อง
และวัดผลได้
และสนุกด้วยอืม
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าอาณาเขตนะครับ เกมเนี้ยที่สำหรับฝึก สี่ C เนาะแล้วมีอยู่ ห้า เกม แต่ละเกมจะฝึก C แต่ละตัว แล้วเกมที่ ห้า ครับจะฝึก C ทั้งหมดรวมกัน
เราเรียกว่าเป็น multidisciplinary skill
อ่า
ผสมกันเป็นหนึ่งเกมเป็นเกมใหญ่
โดยเฉพาะเกมนี้ฝึก collaboration นะให้น้องอธิบาย
เป็นหลัก
อ๋อโอเค doing
doing ใน
doing
อืม
part ของ collaboration ตัวอาณาเขตตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเวลาเล่นเนี่ยเล่นได้ทั้งสองแบบออฟไลน์
ค่ะ
pure ๆเลยก็ได้ หรือจะเล่นแบบโดยใช้ตัวแอปพลิเคชันด้วยก็ได้ตัวนี้
อ๋อเป็นพ่วง โอ ทู โอ
ใช่เป็น โอ ทู โอ ซึ่งโจทย์แรกของอาณาเขตตอนแรกที่เราทำมาเนี่ยคือเราต้องใจให้ครูสามารถหยิบเครื่องมือนี้ไป
อืม
run ในห้องเรียนได้ด้วย สามารถหยิบตัวนี้ไปแล้วเอาไปใช้วางแล้ว run ได้เลยแอปพลิเคชันตัวนี้จะเป็นตัวช่วยช่วย run class ให้กับครู เป้าหมายของเกมก็คือทำยังไงก็ได้ให้เลือดของมังกรหมดทุกจุด พูดง่ายๆคือฆ่าให้ได้ภายในเวลาที่จำกัด ถามว่าแล้วมันต่างจากเกมทั่วไปยังไง ปกติแล้วเกมทั่วไปก็คือจะเป็น mechanic ปกติเลยที่เราเห็น แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือกลไกที่เราใช้ตรงนี้มันจะเป็นกลไกที่จะต้องช่วยกัน พูดง่ายๆคือแต่ละคนจะมีความสามารถบางอย่างละกันที่ไม่เหมือนกัน และจะมีองค์ประกอบหรือกติกาบางอย่างที่เขาจะต้องมอบหมายหรือช่วยกันหรือเสียสละ
อ่า
เพื่อทำให้มันชนะให้ได้
ปิดดิวปิดดิว
ต้องปิดดีลให้ได้ ซึ่งเกมอ่ะมันจะออกแบบมาให้ ถ้าไม่ใช้กระบวนการเหล่านั้นอ่ะไม่มีทางชนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นจบปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแต่ละอันน่ะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเขาทำหรือไม่ทำชนะหรือไม่ชนะ แล้วไอ้พวกเหรียญพวกนี้จะถูกออกแบบมาให้เราสามารถดูได้เลยว่าแต่ละคนทำมากน้อยแค่ไหน เราคุยกันแล้วเราเทอมมันว่าเป็น evidence based evaluation คือเราดู skill เขาจากผลงานเขาจริงๆอะว่าเขา perform ยังไง เราไม่ได้ดูจากแค่การพูด
อืม
ความยากของมันคือมัน abstract มาก
ใช
อันนี้คือโจทย์ที่เราพยายามจะตีแต่ไอความ
่ อืม
abstract เนี้ยจริงๆเราจะเห็นว่าทุกวันนี้ผมมี buzzword เกิดขึ้นเยอะเต็มไปหมดเลยถูกไหมไอ้ buzzword พวกนั้นนะมันเป็น framework ที่เราหยิบมาใช้ แต่ สี่ ตัวนี้เรามาคุยกันแล้วเรารู้ว่า สี่ ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นแก่นของทุกๆ framework การเรียนรู้ในภาควิชาสาขาวิชาไหนก็ตามคณะไหนก็ตาม หรือแม้แต่อาชีพหรือใน corporate ถ้า สี่ ตัวนี้สามารถทำได้ดี และ สี่ ตัวนี้สามารถฝึกจนมันเก่งและเชี่ยวชาญใน สี่ skill นี้ได้ ไม่ว่าจะไปเจอ framework อะไรอ่ะคุณก็จะทำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งหมด
นี่พยายามนั่งคิดแล้วรู้สึกว่ามันครบถ้วนมากๆเลยนะคะ critical thinking creativity
อืม
Collaboration Communication
แล้วก็ communication ใช่ครับ
ก็คือส่งสารถึงด้วย
ใช่ก็คือถูกต้อง
แบบที่มีประสิทธิภาพด้วยแล้วสารนั้นก็มีประสิทธิภาพด้วยตัวเองด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะว่าถ้าถ้าจะดูกระบวนการสิ่งที่มนุษย์ทำอะในชีวิตประจำวันอะมีแค่นี้แหละ
อ๋อ
เราคิดการคิดของเราเนี่ยคิดได้ตั้งแต่คิดยังไงให้เป็นระบบถูกไหมครับ คิดเป็นคิดให้มีหลักการ
อืม
คิดให้เป็นเหตุเป็นผล
อืมวิเคราะห์ได้อืม
พวกนั้นคือ critical thinking ทั้งหมดอีกอันหนึ่งคือคิดยังไงให้มันนอกกรอบเพื่อแก้ปัญหา
ค่ะ
ไอการคิดนอกกรอบเพื่อแก้ปัญหานั่นคือ
อืม
creative creative thinking พอคิดเสร็จปุ๊บมันจะไม่ได้จบแค่นั้นเนาะการเปลี่ยนความคิดให้การให้กลายเป็นลงมือทำทำได้แค่ สอง มุม มุมแรกคือทำกับคนอื่นอะ
อืม collaborate
ทำไปแก้ปัญหากับคนอื่นคือ collaboration หรือแม้แต่กระทั่งขึ้นไป lead team ก็คือ leadership ก็คืออยู่ใน trait ของ collaboration นั่นแหละ
อืม
อีกตัวหนึ่งก็คือการสื่อสาร เราคิดไอเดียออกมาปุ๊บ เราจะต้องสื่อสารต้อง inspire คนอื่นขึ้นไปพูดบนเวที ให้เขารู้ว่าเราคิดอะไรความคิดเราเจ๋งแค่ไหน อันนั้นก็คือ communication เพราะนั้นมันก็คือ
อืม
part คิดกับ part ทำเพราะนั้นไม่ว่าจะคิดหรือทำอะไรก็ตามในบริบทไหนก็ตามครับใช้สี่ตัวนี้หมด
อืม เอลวิน ทอฟเลอร์เคยกล่าวเอาไว้นะคะว่าคนที่ไร้ความสามารถในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่คือคนที่ไม่สามารถเรียนรู้ ลืมเรื่องที่เรารู้มาก่อน และเรียนรู้ใหม่ หรือทักษะที่เรียกกันว่า learn unlearn relearn อาชีพ Learning Designer หรือนักออกแบบการเรียนรู้ถือเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อโลกในอนาคต ที่ที่การเรียนรู้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในห้องเรียน หรือจำกัดอยู่ในช่วงวัยใดวัยหนึ่งอีกต่อไป หากแต่เป็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆที่ และจำเป็นสำหรับทุกคน เพื่อให้เราได้เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นี่คือคลื่นลูกใหม่แห่งอนาคตที่กำลังถาโถม คุณผู้ชมล่ะคะ พร้อมจะโต้คลื่นอนาคตไปกับพวกเราแล้วหรือยัง?